สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบห้า เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาและโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับว่ามีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลลาลีกาสเปนกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ สามสิบแปด เรอัลเบติสเปิดบ้านเสมอกับบาเลนเซียไป หนึ่งต่อหนึ่ง ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เรอัลเบติสอยู่ที่ หก มีอยู่ หกสิบ คะแนน ส่วนบาเลนเซียอยู่ที่ สิบสอง ก็มีอยู่ สี่สิบหก คะแนน ผลฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ สามสิบแปด นาโปลีเอาชนะกายาลีไป สองต่อศูนย์ และโคโมก็แพ้กับอินเตอร์มิลานไป ศูนย์ต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้นาโปลีอยู่ที่ หนึ่ง มีอยู่ แปดสิบสอง คะแนน นาโปลีก็คว้าแชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนที่ สอง เป็นอินเตอร์มิลานมีอยู่ แปดสิบเอ็ด คะแนน โคโมอยู่ที่ สิบ มีอยู่ สี่สิบเก้า คะแนน และกายาลีอยู่ที่ สิบสี่ ก็มีอยู่ สามสิบหก คะแนน และผลฟุตบอลยูโร ยู สิบเจ็ด เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ สอง เบลเยียมเอาชนะเช็ก สามต่อหนึ่ง และอิตาลีก็เอาชนะอังกฤษไป สี่ต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้กลุ่ม บี ที่ หนึ่ง เป็นอิตาลีมี หก คะแนน ที่ สอง เป็นเบลเยียมมี สี่ คะแนน ที่ สาม เป็นอังกฤษมี หนึ่ง คะแนน และที่ สี่ เป็นเช็กก็ยังไม่มีคะแนนนะครับ ส่วนโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้นะครับศึกฟุตบอลเดเบโพคันเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นรอบชิงชนะเลิศ เวลาตีหนึ่งบีเลเฟลจะพบสตุตการ์ดคู่นี้ถ่ายทอดสดทาง YouTube บี จี Sport โปรแกรมฟุตบอลเฟรนช์คัพในคืนนี้ก็เป็นรอบชิงชนะเลิศ เวลาตีสองปารีสแซงต์แชร์แมงจะพบกับแลง โปรแกรมฟุตบอลสกอตติชคัพในคืนนี้ก็เป็นรอบชิงชนะเลิศ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาอาเบอร์ดินจะพบเซลติก โปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในคืนนี้ก็เป็นการเพลย์ออฟหาทีมเลื่อนชั้นนะครับ ซึ่งก็เป็นรอบชิงชนะเลิศ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะพบกับซันเดอร์แลนด์ โปรแกรมฟุตบอลช้างเอฟเอคัพในวันนี้ก็เป็นรอบชิงชนะเลิศ เวลา สิบแปดนาฬิกาเมืองทองยูไนเต็ดจะพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด คู่นี้ถ่ายทอดสดทางทรูบอลไทยหนึ่ง โปรแกรมฟุตบอลไทยลีกสองในวันนี้ก็เป็นการเพลย์ออฟหาทีมเลื่อนชั้นนะครับ ซึ่งก็เป็นรอบชิงชนะเลิศนัดที่สอง เวลา สิบแปดนาฬิกาแพร่ยูไนเต็ดจะพบกันกาญจนบุรี เอฟซี คู่นี้นั้นแรกก็เป็นกาญจนบุรี เอฟซี ที่เปิดบ้านเอาชนะแพร่ยูไนเต็ดไปก่อน สามต่อสอง นัดนี้ก็มาดูกันว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลลาลิกาสเปนกันบ้างนะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สามสิบแปด ซึ่งก็เป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาล เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีเรอัลมาดริดจะพบเรอัลโซเซดัด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเลกาเนสจะพบเรอัลบายาโดลิด เอสปันยอลจะพบลาสพามาส เวลาตีสองเกตาเฟ่จะพบเซลตาบิโก ราโยเบกโนจะพบเรอัลมายอร์กา และอาราเบสจะพบกับโอซาซูนา ทั้งหมดนี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีเอินสปอร์ต โปรแกรมฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สามสิบแปด ซึ่งก็เป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาล เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาโบโลญญาจะพบกับเจนัว และเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าเอซีมิลานจะพบกับมอนซา และโปรแกรมฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สามสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบนาฬิกาอียูสปอร์จะพบอันตันยสปอร์ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกากาเซียมเตสจะพบคาซิมปาซาและเกสเตเป้จะพบกาลาตาสลายนะครับ และนี่คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ